ปลาอะไรถอนแล้วครับถอนแล้วโดนครับนะลอยครับลอยครับลอยครับสวยเลยครับลอยกินครับโอ้ตัวใหญ่ด้วยเอาแล้ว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 โอ้โห บึ๊บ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 มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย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 ผมแน่เลย ไอ้ผมแน่เลยไอ้ผมแน่เลยปุ๊บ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  หลังไว้ครับหลังไว้หลังไว้ใช่ไหม นั่นครับนั่นครับมาแล้วมาแล้ว นู่นครับนู่นครับ นู่นครับโอ้ยโอ้ยอย่าให้เข้าป่า เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกครับแต้มแรกหมุนครับหมุนครับโอ้โห มันก็จะไม่มายังมาอีก นี่ครับนี่ครับ เจมังครับเจมังเลยนะครับแต้มแรกนะครับโอ้โหถือว่าโอเคอยู่ครับ ตามกันต่อครับตามกันต่อเลย วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูเม็ดแรกกัน ก่อนหน้านี้ยังไม่เปิดกล้องก็ได้เป็นหนึ่งแต้มเหมือนเดิมนะครับ นี่เปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเม็ดแรกจะกินไหม วันนี้ตกระยะ36นะครับ ตกเป็นแบบไม้ไตเบา2ตะขอนะครับ ระยะ 3.6 นะฮะน้ำลงไปเยอะไหมครับก็เลยเพิ่มระยะขึ้นมาหน่อย เม็ดแรกลงน้ำไปแล้วร้อนครับอากาศร้อนมากวันนี้ ร้อนผุดๆอันนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งแล้ว โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับนะโอ้ยไม่โดนครับโอ้ยกระชากครับโอ้โห หมดเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เฮ้อ แรงครับแรงครับโอ้ย ไปของอื่นน้ำก็ ไม่ค่อยมีนะครับโอ้โหแห้งนะครับ ช่วงนี้ก็พอมีของนี้นะครับเล่นได้นะครับ นี่ครับนี่ครับ เที่ยง15 นาทีนะครับ เที่ยง15 นาที ปึ๊บ ปุ๊บโอ้โหไม่โดนสักถอนครับโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ช้าไปหน่อยครับ อากาศร้อนๆนะครับโอ้ไม่ไหวครับเพิ่งตั้งท้องเพิ่งตั้งโต๊ะเสร็จโอ้ยเหงื่อท่วมครับ เหงื่อท่วมเลย ปลาอะไรถอนแล้วครับถอนแล้วโดนครับนะลอยครับลอยครับลอยครับสวยเลยครับลอยกินครับโอ้ตัวใหญ่ด้วยเอาแล้ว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 โอ้โห บึ๊บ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 มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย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 ผมแน่เลย ไอ้ผมแน่เลยไอ้ผมแน่เลยปุ๊บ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  ล้างไว้ครับล้างไว้ล้างไว้ใช่ไหม นั่นครับนั่นครับมาแล้วมาแล้ว นู่นครับนู่นครับ นู่นครับโอ้ย ปึ๊บ ไอ้ผมจริงครับไอ้ผมไอ้ผมเอ้ยอย่าให้เข้าป่า เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วลากออกมาลากออกมานี่ครับออกแล้วครับ ไอ้ผมจริงๆครับไอ้ผม โอ้ยโดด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  โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหแต้มแรกในเรื่องครับ เฮ้ยเอาเอาเอา สวยงามครับสวยงาม แต้มแรกก็งามๆเลยครับนะ โอ้ดีครับ แต้มแรกเลยเต็มปากครับนี่ครับฝ่ามือเล็กไปเลยครับโอ้โหตัวนี้ครึ่งโลได้ครับครึ่งโล งามๆเลยโอ้โห เกาะปากอันนี้ครับเกาะกระโดงอันนึงครับนี่ครับ รอดยากครับปึ๊ก โอ้ยโอ้ยโหเข้าคีบแกะยากนี่ออกครับ นี่ครับเต็มปากครับกินดะอร่อยเต็มปากเลยครับ โอเค สวยงามครับสวยงามเปิดได้สวยเลย วัดทีที่สามก็โดนแล้วครับ หลังจากว่าวไปสองทีนะครับ ถือว่าโอเคครับ มาไวอยู่แต้มสวยๆเลย เมื่อกี้โฉบเลยครับลงโอ้โหทุนยังไม่ตั้งดีครับไปเลยครับ เอามีเม็ดขึ้นนะอะไรเอาดิ กินจริงไหมกินจริงไหม มันจะหมดเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ร้อนจริงร้อนจังโอ้ยทำไมจะร้อนขนาดนี้ เม็ดขึ้นครับเม็ดขึ้นครับเอาแล้วได้ลุ้นครับแบบนี้ เดี๋ยวต้อง ขออนุญาตถอดเสื้อชุบน้ำหน่อยแล้วครับไม่ไหวแล้วครับร้อนจัดครับโอ้ยเดี๋ยวฮิสโตกแดกครับ โอ้ย อีจะตกแดกเขาบอกอีจะตกมันจะแดกเอา ร้อนจัดครับนะร้อนจัดครับเดี๋ยวเอาเสื้อจุ่มน้ำหน่อย ไม่ไหวแล้ว เน็ตขึ้นครับนี่ครับ เสื้อจมน้ำเลยเฮ้ย นี่ เป็นเรื่องครับเป็นเรื่อง นี่ครับนี่ครับโอ้โห หมดแล้วมั้งหมดแล้วกะแล้วครับต่ออยู่นะ วิธีนี้ช่วยได้นะครับถ้าร้อนจะจัดนะครับถ้าหนาทันใดร้อนนะครับ ลองทำตามดูได้นะครับ เสื้อชุบน้ำเช็ดตัวเลย เช็ดสักพักนะครับแล้วค่อยใส่นะครับเช็ดสัก5 นาทีนะครับอย่าใส่เลยนะครับ นั่งรอเธอ ที่ริมคลอง ฉันนั่งร้อนมานานแล้วนะ โดนครับถอนอุ้ยไม่โดนครับพอกระตุ้นปุ๊บมันถอนเลยไม่โดนอีกเอา โอ้โหไม่น่าเชื่อ ว้าวโอ้ยโอ้ยแมลงหวี่ก็เยอะครับเยอะมากๆเอา ใส่เสื้อก่อนครับโอ้ยร้อนจีร้อนจี เอ้ยโดนครับนะโดนอะไรโดนปลานี่หว่ายกขึ้นมาโดนเลยครับยกขึ้นมาโดนเลยมันนอนกินครับโอ้ยไม่นึกว่ามันจะกินครับนี่ครับโอ้โหโดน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 ยกขึ้นครับ โอ้ไม่กินแล้วครับถึงว่า กินแล้วไม่ไปครับนะเต็มปากเลย ว่าจะยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับที่ไหนได้โดนเลยครับอุ้ยหลุด โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ เดี๋ยวลงไปเอากันครับตัวใหญ่ครับตัวสวยครับตัวสวย เอ้ย อย่ายกขึ้นนะครับไม่ได้วัดนะครับคาปากเลย เอา ตัวสวยอยู่ครับตัวสวยอยู่ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยเอาหลุดอีก งามเลยโอ้ยใช้ได้ครับ ไป เฮ้ย ช่วงนี้ท้องฟ้ายังสดใสอยู่นะครับนะครับโอ้โห สดใสเลยโอ้ย แต่ก็มีเสียงหึ่มๆมาไกลๆนะครับ เดี๋ยวต้องหนีไปบ่อเหมาบ้างแล้ว เอาถอนแล้วครับถอนแล้วครับโดนอุ้ยน่าโดนครับไม่โดนครับเอา จะเหวี่ยงไปทำไมให้ไปติดอีกโอ้ย มีอารมณ์ครับร้อนก็ร้อนครับนะ <laughs> โอ้ยต้องขออภัยด้วยครับ <laughs> บางครั้งของก็ขึ้นนะครับอากาศร้อนๆโอ้ยเอา ตรงนี้ไปเลยครับก็เบาครับโอ้โหลงนี่สวยหมดดอก ไม่โดนนี่ครับไม่รู้ปลาอะไร ปุ๊บเนี่ยการครับเอา เห็นไหมปื๊ดโดนครับนะโดนแล้วครับถอนครับนี่ครับโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้ย เจ๊แหครับเจ๊แหครับสวยๆเลย เอานี่ครับนี่ครับ อือหือ ถอนเลยครับเจ๊แหนี่ครับมาดูนี่ครับ งามๆเลย นี่ครับตรงคีบหลังดำๆหน่อยๆครับ โอเคเต็มปากครับเจ๊แห โอ้โห เจ๊แหเลย ได้ หมดแล้วมันจะหมดแล้วโอ้ย ไม่ไป กดเล็มกดเล็มกดเล็มจนหมดครับปลาเล็ก ไปแล้วไปแล้วโอ้ยถอนถอนโดนครับนะโอ้โหต้องโดนแล้วยังไม่โดนอีกอ่ะ โอ้ยสวยด้วย วัดช้าไปไงวะ โดนครับนะไหลไปเลยครับนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหเป็นเจ๊แหแล้วครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โห มาครับงามๆครับเจ๊แหตัวสวยครับ งามๆเลยงามๆเลยยกมาหน่อยควับ เด้งเอาครับนี่ครับ เจ๊แหเลยสวยๆเลยเต็มปากครับเต็มปาก มาเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับ นี่ฮะคีบหลังหม่นๆนะครับแล้วเธอก็มา กาแฮ ไปสวยๆเลย เฮ้ยถอนแล้วถอนแล้ว โดนครับนะถอนครับนี่ครับโอ้ยถอนเลยครับโอ้ยปลาอะไรปลาอะไร ถอนต่อเนื่องครับนี่ครับเริ่มมาครับโอ้โหกลืนอีกแล้วคุณหมอครับคุณหมอ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยครับเอา โอ้โหหันมาถอนเลยครับนี่ครับ 4 นิ้วครับ คุณหมอมาแล้วครับ คุณหมอ4 นิ้วเลย ต้องปลดอีกครับกลืนทุกเม็ดครับ โอ้โห คุณหมอ เอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิ เอาแล้วครับกลืนครับ เริ่มกินเรื่อยๆครับนะ นี่ครับนี่ครับ คุณหมอเลย ไป วิธีที่คนชอบตกปลา channel ตกนะครับ มี FC บอกเกี่ยวให้ดูนะครับนี่ครับ เกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวเศษขนมปังนะเล็กๆเข้าไปเลยครับ บีบตรงตูดนะครับ นิดนึงครับนี่ครับ นิดเดียวนะครับนี่ครับ เพื่อให้มันแน่นๆนะตรงตูดเนี่ย บีบที่ตูดเบ็ดนี่นะครับนี่ครับ โอเค เสร็จแล้วนี่เป็นนวดนิ่มนะครับนี่ครับ นวดนิ่มเลย เอามาใส่อย่างนี้นะครับ จะปั้นเป็นเม็ดก็ได้นะครับนี่ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เล็กๆหน่อยก็ได้ครับ เนี่ยถ้าปั้นแบบนี้เขาเรียกปั้นเม็ดนะครับ นี่ครับปั้นเม็ดนะฮะ แต่คนชอบตกปลา channel ปั้นเม็ดเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับปึ๊บ กดลงไปเลยนะครับ ก็จะเป็นจีบนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นนวดนิ่มจับจีบนะครับโอ้โหตามสไตล์คนชอบตกปลา channel นะครับ เนี่ย ง่ายๆเลยนี่ครับ เกี่ยวปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งให้ทะลุนะครับนี่ครับ ขนมปังพับมาที่ตูดเบ็ดนะครับ บีบไปหน่อยนะครับปุ๊บนี่ครับ จับนุ่มนิ่มมาครับเล็กๆครับนี่ครับ หมุนกลมๆนะครับหมุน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 นะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเม็ดแล้วนะครับ แต่คนชอบตกปลา channel จะกดนะครับ กดปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดไปได้กดเหมือนจับจีบนะครับปุ๊บ มันก็จะเป็นนวดนิ่มจับจีบนะครับนี่ครับ ตาม อัตโนมัติเลยนะครับนี่ครับ นวดนิ่มจับจีบ โอเค ไปดูกัน ปับ โอ้ยยังหยุดอยู่ครับยังหยุดอยู่พอแล้วลอยโดนครับโดนครับน้านี่ของใหญ่แล้วครับนี่ครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้วของใหญ่แล้วของใหญ่แล้วไม่รู้ปลาอะไรของใหญ่แล้ว วิ่งแล้วครับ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 วิ่งแล้วนู่นครับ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  โอ้นู่นครับโอ้โอ้ของใหญ่แล้วครับของใหญ่แล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับของใหญ่แล้วครับโอ้โหวิ่งครับวิ่งครับถอนได้สวยเลย เป็นเจมังครับเจมังโอ้ย เจ๊มังเลยครับนี่ครับเจ๊มังเลยตัวใหญ่ โอ้ยใช้ได้ครับเจ๊มังสวยๆเลย โอ้โหถอนสวยๆครับเมื่อกี้วืดเลยครับ นี่ครับโอ้ย งามๆครับงามๆเดี๋ยวมาดูกันต้องตักไม่เอ่ยโอ้โหโอ้โห นี่ครับนี่ครับเต็มปากครับนะโอ้โห เจ๊มังงามๆเลยครับ สวยๆเลยเต็มปากครับ แล้วเธอก็มา กามัง เนี่ยเต็มปากเลยครับกินดะครับอร่อยโอเค เมื่อกี้นวดนิ่มจับจีบนะครับ นี่จะมาจับจีบ ให้นาๆดูนะครับสไตล์คนชอบตกปลา channel นะครับเหมือนกันครับนี่ครับ เกี่ยวชิ้นก่อนครับนี่ครับ ทะลุเลยนะครับนี่ครับ ปึ๊บบีบตูดครับเหมือนกัน นี่ฮะ จับเหยื่อขึ้นมาหนึ่งนะครับ วางไว้นะครับปึ๊บ จับขึ้นมาอีกก้อนนะครับใส่ครับนะฮะจับขึ้นมาอีกก้อนนะครับนี่ครับ นี่ฮะ แบบนี้นะครับ กดเข้าหากันครับ นี่ครับทีนี้ก็เป็น จีบแล้วครับนี่ครับจับจีบนะครับ เกี่ยวชิ้นจับจีบนะครับ อีกอันไม่ได้เกี่ยวชิ้นนะครับจับจีบเหมือนกันครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ วางปุ๊บเบ็ดนะฮะกดลงไปนะครับนี่ครับกดลงไป เอาอีกอันมาโปะครับนี่ครับ จับเชือกตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ เนี่ย จะเป็นฝุ่นจะเป็นเหนียวเหนียวจะเป็นจีบเหมือนกันได้นะครับจับได้เหมือนกันครับนี่ครับ สวยๆเลยโอเคไปดูกัน นี่นะครับเหยื่อนวดนิ่มนะครับนี่ครับ ก็เหยื่อผงๆนะครับ ที่เป็นผงๆนะครับผสมน้ำนะครับ นวดให้นิ่มนะครับนะ ที่ดูแล้วก็ ผ่านได้นะครับแต่นะมือใหม่ก็ถามมานะครับว่านวดนิ่มนวดยังไงนะครับ แต่เหยื่อที่เราซื้อมานะครับเป็นเหยื่อลำเหยื่อสูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ผสมน้ำนะครับ นวดให้นิ่มเนี้ยนิ่มๆหยุ่นๆแบบนี้นะครับ เราก็เอาไปปั้นเม็ดได้ครับ นี่นะครับ ถ้าจับจีบก็ไม่ต้องนวดแบบนี้นะครับแค่ใส่น้ำพอเป็นมุ้งผงนะ นุ่มๆนี่ครับ ปั้นเม็ดนะครับ โอเค1 เม็ดนะครับ อันนี้เม็ดเล็กๆ1 เม็ดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับแค่นี้พอนะครับ ถามว่าอยู่ไหมอยู่นะฮะตกปลานะครับไม่ต้องกลัวจะหลุดนะครับ นุ่มๆพอดีนะครับ นี่ครับโยนไปเลยปื๊ด โอเคโดนแล้วโอ้โหดูครับ โอ้เจ๊มังครับเจ๊มังเจ๊มัง โอ้เจ๊มังใหญ่ครับเจ๊มังใหญ่อือหือ นั่นครับนั่นครับโอ้โหโอ้ยงามๆครับงามๆมาแล้วครับอีกตัวที่สวยครับเดี๋ยวมาดูครับสวยครับตัวนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โอ้โหยังจะพันอีกเนาะนิดเดียวก็พันครับเอา แล้วเธอก็พัน นี่ครับ สวยๆเลย อือหือ งามๆครับนี่ครับฝ่ามือเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยฝ่ามือครับโอ้ยจับไม่ได้ครับเอา อือหือ เยี่ยม งามๆเลยเต็มปากครับ กินอะอร่อย โอเคครับโอเค ไป โดนครับจึกเดียวครับนี่ครับโอ้ยใหญ่จัดครับนะ อือหือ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 นี่ครับกินไม่ถอนครับนี่ครับ โตสวยๆเลย โอ้โห เจอ balance แตะเข้าไปครับ โอ้โห balance นี่ครับนี่ครับ อือหือตัวสวยครับเต็มปากเลย โอ้โหตัวสวยๆครับเต็มปากเลย กาแหนะครับ เนี่ย คีบหลังดำๆนิดๆนะครับแจมนะครับสวยๆเลยไป มันเน้นเลยครับโอ้ยสวยครับหลุดโอ้โหเสียดายเลย โอ้ ตัวสวยด้วยโอ้โหปลาอะไรวะมันปลาใหญ่เลยอะ โดดโอ้ยอีกแล้วโอ้ยอะไรวะ ไปสองทีซ้อนเลยครับ ใช่แล้วใช่แล้ว เอ้ย อยู่ครับอยู่ครับทีที่สามถอนครับปลาอะไรปลาถอนครับโดนครับโดนครับโอ้ย นึกว่าปลาอะไรครับถอนครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหไม่รู้ตัวนี้เปล่านะครับ นั่นครับนั่นครับนั่นครับโอ้โห งามงามครับงามงาม เป็นเจมังครับ ปื๊ดโอ้ยหลุดอีกเอา ยังอยู่ครับยังอยู่ ยกขึ้นมาก็หลุดนะครับ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องครับเจมังครับเจมัง ไหลสวยอยู่โอ้ย นี่ครับนี่ครับโอ้โหถอนปุ๊บเลยโอ้โหสวยๆเลยเจมังเออไป
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
โดนครับใหญ่ครับโดนครับโอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วโอ้โห ก็มา ก็มาครับ ครับ แล้วก็มา วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ5 โมงแล้วครับ สรุปผลงานวันนี้ก็กินดีพอสมควรนะครับไม่เหงานะครับกินเรื่อยๆครับปลา แต่ส่วนมากจะเป็นแต่ปลากระมังนะครับวันนี้ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไงก็ คนชอบตกปลา channel ก็ ขอฝากช่องน้อยๆไว้กับ FC กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ ดูปลารวมนะครับนะปลารวมนะครับครึ่งวันนะครับ ได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับโอ้โห ตามหมายเดิมนะครับ
Ice in my veins, I've been driving this train.
โอ้โหโอ้
Years in this lane, there's no stopping this flame.
โอ้โห
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
นี่ครับ นี่ครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่เลย โอ้ โหนี่ครับตามหมาย เดิมนะครับ มากี่ครั้งก็ยังโดนครับ
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
เหยื่อกิน ดะนะโอเค
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right.
ลม แรงครับลม
In the AM, that's my only friend.
แรงฝนกำลังมานะครับ ตอนนี้นะครับ
No light,
โอ้ โห
just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
นี่ครับ ยอดไผ่ครับโอ้โห
And I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
ที่ตรง กดครับโอเค
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
เจอกันใหม่ครับคลิป
I don't push pause, no, I push play.
หน้า สวัสดีครับ